มึงอยากเห็นใช่ไหมว่านรกในคุกนี่มันเป็นยังไงมึงดม ไงมึงเห็นนรกหรือยัง
พี่กินขี้เป็นอาหารหรือเปล่าครับ
ผมไบอันอายุ 13 ปี ชอบต่อยตีมาตั้งแต่เกิด ขนาดโรงเรียนยังเอาผมไม่อยู่เลย บอกเลยว่าไบอันสุดในซอย
บอกเลยว่าขี้ยังดีกว่ามันฉันพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเข้าใจไหมเมื่อไรจะเลิกขโมยตังค์ฉันหยุดเกเรได้แล้วแกน่ะ
นะโมหูทวนลมพุทโธหูทวนลม
ไอเด็กเหี้ยได้ยินไหม
ถ่ายเงินคนมันได้เงินไวจะตาย โรงเรียนนี่ผมได้รายได้ขั้นต่ำวันหนึ่งนี่500-600บอกเลยว่ารวยอย่างเดียว แม่นะไม่ต้องมาสั่งผมหรอก ผมนะมีชีวิตของผมนะเข้าใจไหม
เห็นไหมคะยันเงาตูด
คุณแม่ค้าหรือเสพครับเนี่ย
จะบ้าเหรอฉันไม่เคยยุ่งบ้าลูกไม่เคยแบ่งปันฉันสักเม็ดเอ้ยไม่ใช่ถ้าแบ่งแม่หน่อยสักเม็ดก็คงจะดีนะไอ้ลูกทรพีแกมัน
นะโมหูทวนลมพุทโธหูทวนลมแม่ไม่อยู่ออกไปขโมยพัดลม
เข้าใจไหมฮะ ไงหนุ่มเด็กใหม่อะชื่ออะไรอะไหนตอบดิ
ไบอัน
แกของเลวเลยใช่ไหมถึงได้เข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุเท่านี้เนี่ยฮะมองหน้าคนไหนสัตว์นี่มึงคนส้นกูเหรอฮะมึงอยากจะเจออะไรบ้างมึงรู้ไหมกูจะจับมึงมาตดเอาไหมมึงอยากเจอแบบนี้ไหม
นะโมหูทวนลม
ทดลองมึงเหรอฮะกูเคยทำอย่าคิดว่ากูไม่รู้ฟัง
รู้ได้ไงวะ
มึงจำหน้ากูไว้กูจอมึงเข้าใจไหมมึงต้องเป็นของกูไม่แกต้องเป็นของฉันอะไรมึงเป็นแค่ผู้คุมมันยังมาเสือกแต่ไอเด็ดนี่มันฟิตมากเลยนะฉันก็อยากจะได้เหมือนกันล่ะน้อง
แต่ดู
สิมันจ้องหน้าฉันใหญ่เลยฉันจองเว้ย
ตูดกูจะตายไหมเนี่ย
ตูดแกต้องเป็นของฉันเว้ยตูดแกต้องเป็นของฉันไม่ของกูต่างหากมึงเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยฮะมองกูเป็นไหมฮะเอาตูดมา
ไอ้ของกูต่างหาก แม่งเป็นแน่เลย
อะไรบ่นหาอะไรไม่ได้ยินเลย
ผมไม่ใช่เกย์ครับแต่เกือบแล้วเนี่ย
แกมาอยู่ที่นี่แกได้หมูฉันตุยตูดกันจะไหมแกต้องยอมเป็นเกย์เฮ้ย
ผมขอทำบัตรจับคิวได้ไหมครับกลัวตูดมันจะรีบก่อนไว
เก่งว่าจะไม่ได้หรอกนะไอ้น้อง <laughs> พวกกู
นี่พวกมึงจะแปลงร่างหรือเปล่าเนี่ย
หื่นกาม
ก็ไหนวะดูนี่นั่นก็ไม่ได้เดี๋ยวให้บัตรจับตูดฟรีเลยอะ
งั้นพี่บ่าวขอจับก่อนเลยได้ไหมจ้าน้อง
แล้วแบบดิจิตอล
โอ้โหน้องบ่าวเล่นตัวนี้น้องบ่าวเล่นตัวแบบนี้เดี๋ยวน้องเจอ90 นิ้วพี่
โอ้โหหำหรือเสาตึก
โอ้โหน้องบ่าวถึงกับอึ้งไปเลยเหรอของพี่ยังแค่นอนอถ้าน้องเจอลูกพี่ของพี่บ่าวน้องจะอึ้งไข่ของเขานี่เหมือนมีโลกอีกหนึ่งใบเลยทีเดียว
จับตูดหน่อยจับตูดหน่อย
มาใหม่ก็ไปทำความรู้จักกับพวกเขาหน่อยเลยเข้าใจไหมไปสิไปหัดสร้างความสัมพันธ์ซะบ้างโอ้มึงกลัวเฮียอะไรเนี่ย
ใช่กูกลัวเฮียพวกนี้มาก
นิ่งแบบนี้สงสัยจะไม่กลัวไปดิ
กูยืนสั่นเป็นร่างทรงนะ
งั้นก็เข้าไป
อ้าวยีเป็นจะแตก
ไอ้รองเท้ามึงสวยดีวะเอามาให้พี่ดีกว่า
มึงคนประเทศไหนเนี่ย
เอามาทอดมาเดี๋ยวนี้
ลิเกเก่าปะเนี่ยโอ้ยเอาไม่หมดเลย
เอ้ยเอามาเอ้ยกูจะเอา โอ้ยของใหม่โอ้ยกลิ่น
กูใส่มา2 เดือนแล้วนะ
ขอบคุณมากไอ้น้องเอ้ย
มึงประเทศอะไร
ไอ้มันจะร้องหรือเปล่าวะเมื่อกี้เฮ้ยอย่าร้องเหรอถึงเวลามันเข้าคุกแล้วไปทำความรู้จักกันมากแล้ว
เฮ้ยอย่าร้องนะเว้ย แม่อยู่ไหน
อะไรเฮ้ยแม่งร้องหาแม่วะเฮ้ยเข้าไปจับทำไมเข้าไป
ไม่
เฮ้ยเข้าไป
อย่า ทำผม ผมไม่สู้คนไม่อย่าผมไม่สู้คนผมไม่สู้คนนะผมไม่สู้คนไม่
พี่จองน้องเลยน้องแม่งหน้าตาใช้ได้ว่ะโอ้ยอยากจะได้โอ้ยจับมือหน่อยจับมือหน่อยตูดก็ยังดีนะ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 จับมือจับมือจับตูดจับมือจับตูดอย่ามองอย่างนั้นดิน้อง
มันจะร้องไห้เปล่าวะพนักกูเปล่า20
น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู100เลยร้องเอ้ยนั่นไงกูโหยกูชนะเว้ยเอามาเลย
ไอ้สัตว์ไอ้แม่ง20 บาทกูรองเท้าก็โดนขโมยอยู่ดีๆก็โดนจะตุยตูดทำหลุมศพให้ตูดกูก่อนได้ไหม
อ๋ออย่างไรนี่ก็
แม่
หลังจากนั้น
ผมบอกกับตัวเองแหละครับว่าผมจะช่วยแม่ทุกอย่างผมจะเป็นเด็กดีมีกี่เม็ดก็จะแบ่งแม่ ผมช่วยแม่ทำกับข้าวผมจะเป็นเด็กดีผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วผมจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวหรือของแม่ผมจะกลับไปเรียนผมจะตั้งใจ ผมจะไม่ทำให้ชีวิตผมเป็นแบบนั้นผมสัญญาครับ <laughs> ผมบอกเลยว่า4 รอบที่ผมโดนต่อวัน มันขยันซอยกันจริงๆ
แล้วน้องรู้สึกไงอะจ๊ะ
ตอนแรกก็ทรมานครับหลังๆก็เริ่มเพลินวันที่แม่ไปพาตัวผมออกผมเผลอพูดกับแม่ไป3 คำ
พูดคำซึ้งๆให้แม่ร้องไห้เลยใช่ไหม
อยากตุ๋ยต่อว่าแต่หุ่นพี่ตะกองก็น่ากินนะเนี่ยเอาละกูไล่ป
เฮ้ยไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ยมา
ี เกมเก้
ถึงตาแกแล้วไอ้อ้วน
แหมพ่อหุ่นนายแบบ
นี่ชุดมึงเอาไป
มีเกมให้เล่นไหมครับ
เมื่อกี้มึงพูดว่าไงนี่
เกม
มึงพูดว่าอะไร
เพราะคุณยึดเกม PSP ของผมไป
โตเป็นควายจนหมาเรียกตูดไม่ถึงยังจะเล่นอีก
เคยถามหมาไหมมันชอบเลียตูดหรือเปล่าผมชื่อชาลีอายุ12 ปี โดนข้อหาเหล้ากับไม่นับถือแม่นะครับถ้าพูดตามหลักก็คือเด็กไรทะลุถุงมาเกิดผมลองต่อยตีกับคนอื่นแล้วมันไม่รอดก็เลยไปลงกับแม่แทนทั้งขโมยตังค์แม่ขโมยของแม่ไปขายพูดจาไม่ดีกับแม่
ที่สุดใจแวก้าเลยค่ะลูกคนนี้
โดดกินเหล้าเล่นเกมพูดกับแม่ไม่ดีผีเจาะปากมาพูดทำไปหมดแล้ว
ระดับความของเธอให้ระดับไหน
พูดขนาดนี้ถามว่าผมเหลือความเป็นคนดีกว่าไหม
อยากจะถามว่าลูกผีหรือลูกคนอยากจะลำแก้บนให้มึงหายไปจากชีวิตกู
ขาตั้ง20เด็ก
ติดเกมทำตัวระยำนี่ฉันไม่ว่าแต่ติดสาวเล่าไปเพียวเสียวไปทั่วนี่ฉันรับไม่ได้ไม่ตั้งแต่เด็กเห็นมันตัวแค่นี้ซอยยิกนะคะจะบอกให้หำแทบไม่มีติดเด้อลูกเอ้ยแล้วของเนี่ยเก็บให้มันดีๆเข้าใจไหม
อย่าหน้าเถอะ บ่นจบยังเนี่ย
แถมหน้าตากวนตีนซะด้วยหน้าอย่างกับกล้วยปลาดุก
เพิ่งไปเยี่ยวมา อร่อยชอบ
แกรู้ใช่ไหมว่าแกมาระยำ
แม่บอกทุกวัน
สารเลวหำสั้นนี่ทะลุถุงยางมาเกิด
เสร็จกวยอ้วน
เคยถามตัวเองบ้างไหมมึงเกิดมาเพื่ออะไรในละคุณแผ่นดิน
ว่า ตรงไหนหรือท่านพี่
โดยหัสเดิมนั้นเอ้ยไม่ใช่โอ้ยอย่าตุ๋ยแรงสิที่รัก น้อง
โอ้
ว่าไงอ้วน
ผ้าบาดตา
เด็กใหม่อะโอ้กำลังตุ๋ยเลย
ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
12พี่
คุยกับเขาสิน้องบ่าวอึ้งน้ำเฮียอะไรล่ะคุยเขาคุยกับมึงเนี่ยหัดเข้าสังคมบ้างเข้าใจไหมอย่าเก่งแต่กับแม่มึงอะหนูเคยไปขุดบ่อทองไหมจ๊ะ
เคยขุดแต่ทองแม่ไปขาย
น้องสนใจมาขุดกับพี่ไหมล่ะ เฮ้ยไหนไอ้มาดูดิ ถ้าอยากเสียวก็มาดู
คือผมอยากจะกลับบ้านแล้วครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
คือน้องกลัวใช่ไหมแกทำตัวเอง
ปล่อยผมไป
แกมันเลวเองเข้าใจไหมแกต้องโดนแบบนี้
ใช่ ครับ
ซึ่งฉันก็จะเป็นคนหนึ่ง
คนหนึ่งอะไรพี่
ที่ตุ๋ยแกเหมือนกัน
อ้าว
บอกเลยว่ามันแน่นอน
งามไส้มาลายตูด
พี่ขอต่อคิวด้วยฉันด้วยฉันด้วยเว้ยเอาด้วย
เด็ก
แกรู้ไหมแกรู้หรือเปล่าฉันเนี่ยนะตั้งแต่ทำชั่วมาฆ่าคนปล้นชิงทรัพย์กินตับฉันไม่เคยด่าแม่ตัวเองเลยเข้าใจไหมแกที่มันเลวเลวกว่าฉันอีก ฉันเนี่ยทำชั่วมามากมายแต่แกดูผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีลูก ลูกของเขาก็ทำตัวเหมือนแกนี่แหละและสุดท้ายแกรู้ไหมว่าลูกเขาเป็นยังไงฉันจับตุ๋ยไปแล้ว
ครับ ใจเย็นนะพี่
ฉันตุ๋ยค่อยๆขุดบอกเลยว่าเหลืองไปทั้งห้องทั้งห้องนี่เหลืองจากกำแพงขาวๆเหลืองอ๋อยมอยอย่างเหลืองเข้าใจไหม
ครับ
มึงจะโดนแบบนั้นไหมมึงตอบกูถ้ามึงยังทำตัวเลวแบบนี้มึงจะโดนแบบที่กูทำตอบสิเฮียอ้วนตอบยังอีกมีปากปะเนี่ยตอบเอาให้กูได้ยิน
ไม่ ผมจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้วผมจะไม่ด่าแม่อีกแล้วครับพี
พูดเร็วๆโอเค จะไป่ทำกูจะไว้ชี้ตูดมึงเข้าใจไหม ไป
ไอ้ว่าไงเหี้ยอ้วนจะไงไหมมันจะปล่อยมึงไปแต่บอกเลยว่าดำๆของมึงไปขอกูแน่จะอาจให้เบาหวานกำเริบเลย
โอ้ย และนี่คือห้องอบรมไอ้พวกที่ไม่รักแม่ฟัง
ครับ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแม่เฝ้าห่วงลูกแต่ล้างเมื่อยังกินตับแม่ดูเล่ากินตับกินตับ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 แต่ว่าน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับเข้าใจไหม
ครับ สนครับ
รักแม่ชอบแม่ให้ตับไก่แม่
บทไหนวะนะ
วันเยี่ยมมาทางนี้เลยครับคุณนายครับเดินมา
แม่มา แม่จ๋า หนูเป็นเด็กดีขึ้นแล้วนะแม่นะและอย่างที่โดนตุยตูไป4 รอบก็เป็นเด็กดีทันที
ฉันรู้ฉันรู้
วันนี้แม่สงสารผมได้พาผมออกใช่ไหมล่ะแม่
เฮ้ย ชาลีแม่รักลูกนะลูกนะแต่ลูก
ครับ
ลูกทำชั่วมาเยอะกับแม่นะลูกนะ
ครับแม่
แม่ก็มีความเขาเรียกว่าหมั่นไส้นะ หมั่นไส้มึงเข้าใจไหมลูกแม่ก็เลย
ไม่เคยรู้
อยากจะให้หนูอยู่ต่อนะลูกนะหนูจะได้เป็นเด็กดีขึ้น ไม่ต้องยิ้มลูกไม่ต้องดีใจ หนูก็อยู่ต่อไปนะลูกนะจนกว่าแม่จะพอใจ
ไม่ได้ยิ้มโอเค
ดัดสันดานมึงอะลูกเอ้ย
ตามนั้น
งั้นป้าเข้าห้องเสียแรงอุตส่าห์แก้ผ้าแก้บนอยู่ครึ่งวัน ไปซอยกับพี่ต่อแล้วกันนะลูก <laughs>